ผู้ปิดทองหลังพระ คือผู้ที่หมั่นทำความดี โดยไม่เน้นประโยชน์ส่วนตน ภูมิใจเสนอ คติธรรมคำสอนโดย สมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี วันนี้เสนอตอน ประโยชน์ของการสวดมนต์ และการเห็นสิ่งต่างๆในสมาธิ การสวดมนต์มีประโยชน์อย่างมากมาย เพราะการสวดมนต์เป็นการกล่าวถึงคุณงามความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าพระองค์ท่านมีคุณวิเศษอย่างไร พระธรรมคำสอนของพระองค์มีคุณอย่างไร และพระสงฆ์อรหันต์อริยเจ้ามีคุณเช่นไร การสวดมนต์ด้วยความตั้งใจจนจิตเป็นสมาธิ แล้วใช้สติพิจารณาจนเกิดปัญญาและความรู้ความเข้าใจ ประโยชน์สูงสุดของการสวดมนต์นั่นคือ จะทำให้ท่านเป็นผล จนสำเร็จเป็นพระอรหันต์ ที่อาตมากล่าวเช่นนี้ มีหลักฐานปรากฏในพระธรรมคำสอนที่กล่าวไว้ว่า โอกาสที่จะบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์มี5โอกาสด้วยกันคือ 1. เมื่อฟังธรรม 2. เมื่อแสดงธรรม 3. เมื่อสาธยายธรรม นั่นคือการสวดมนต์ 4. เมื่อตรึกตรองธรรม หรือเพ่งธรรมอยู่ในขณะนั้น 5. เมื่อเจริญวิปัสสนาญาณ การสวดมนต์ในตอนเช้าและในตอนเย็น เป็นประเพณีที่ปฏิบัติกันมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล พระพุทธเจ้าทรงประกาศพระพุทธศาสนาบรรดาพุทธบริษัททั้งหลายต่างพากันมาเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ โดยแบ่งเวลาเข้าเฝ้าเป็น2เวลา นั่นคือ ตอนเช้าเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อฟังธรรม ตอนเย็นเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อฟังธรรม การฟังธรรมเป็นการชำระล้างจิตใจที่เศร้าหมองให้หมดไปเพื่อสำเร็จสู่มรรคผลพระนิพพาน การสวดมนต์นับเป็นการดีพร้อม ซึ่งประกอบไปด้วยองค์ทั้งสามนั่นคือ กายมีอาการสงบเรียบร้อยและสำรวม ใจมีความเคารพนบนอบต่อคุณพระรัตนตรัย วาจาเป็นการกล่าวถ้อยคำสรรเสริญถึงพระคุณอันประเสริฐในพระคุณทั้งสาม พร้อมเป็นการขอขมาในการผิดพลาดหากมีและกล่าวสักการะเทิดทูนสิ่งสูงยิ่ง ซึ่งเราเรียกว่า เป็นการสร้างกุศล ซึ่งเป็นมงคลอันสูงสุดทีเดียว อาตมาภาพขอรับรองแก่ท่านทั้งหลายว่า ถ้าหากบุคคลใดได้สวดมนต์เช้าและเย็นไม่ขาดแล้ว บุคคลนั้นย่อมเข้าสู่แดนพระอรหันต์อย่างแน่นอน การสวดมนต์นี้ควรสวดมนต์ให้มีเสียงดังพอสมควร ย่อมก่อให้เกิดประโยชน์แก่จิตตน และประโยชน์แก่จิตอื่น ที่ว่า ประโยชน์แก่จิตตนคือ เสียงในการสวดมนต์จะกลบเสียงภายนอก ไม่ให้เข้ามารบกวนจิตก็จะทำให้เกิดความสงบอยู่กับบทสวดนั้นๆ ทำให้เกิดสมาธิและปัญญาเข้ามาในจิตใจของผู้สวด ที่ว่า ประโยชน์แก่จิตอื่นคือ ผู้ใดที่ได้ยินได้ฟังเสียงสวดมนต์จะพลอยได้เกิดความรู้เกิดปัญญามีจิตสงบลึกซึ้งตามไปด้วย ผู้สวดก็เกิดกุศลไปด้วย โดยการให้ทานโดยทางเสียง เราพรหมเทพ ที่ชอบฟังเสียงในการสวดมนต์มีอยู่จำนวนมากก็จะพามาชุมนุม ฟังกันอย่างมากมาย เมื่อมีเราพรหมเทพ เข้ามาล้อมรอบตัวเรา ตัวของผู้สวดอยู่เช่นนั้น ภัยอันตรายต่างๆที่ไหนก็ไม่สามารถกล้ำกลายผู้สวดมนต์ ได้ตลอดจนอาณาเขตและบริเวณบ้านของผู้ที่สวดมนต์ ย่อมมีเกราะแห่งพรหมเทพและเทวดาทั้งหลายคุ้มครองภัยอันตรายได้อย่างดีเยี่ยม ดูก่อน ท่านเจ้าภรรยาและอุบาสกอุบาสิกาในที่นี้ การสวดมนต์เป็นการระลึกถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ เมื่อจิตมีที่พึ่งคือคุณพระรัตนตรัย ความกลัวก็ดี ความสะดุ้งกลัวก็ดี และขนพองสยองก้าวก็ดี ภัยอันตรายใดๆก็ดี จะไม่มีแก่ผู้สวดมนต์นั้นแล อันนี้เป็นความเห็นนะครับ ซึ่งแยกย่อยออกมานะครับ ซึ่งบทสวดมนต์เนี่ยนะครับ ในทางพุทธศาสนาจะเน้นในการแผ่เมตตาจิตให้เราศัตรู ภูตผีตลอดจนสัตว์ร้ายและอมนุษย์ เป็นความปรารถนาดี ท่านพุทธโฆสเถระได้กล่าวในคัมภีร์สุมังคลวิลาสินีว่า ผู้สวดพระปริตรกล่าวผิดอรรถบ้าง ผิดบาลีบ้าง หรือสวดไม่คล้องเสียเลย พระปริตรก็ไม่มีเดช ท่านผู้สวดได้ชำนิชำนาญเท่านั้นพระปริตรจึงจะมีเดช ถึงแม้ผู้ที่เล่าเรียนพระปริตรแล้วสวดเพราะเห็นแก่ลาภสักการะ พระปริตรนั้นก็หาอำนวยประโยชน์ให้ไม่ ท่านผู้ที่ตั้งใจจะช่วยให้พ้นทุกข์มีเมตตาเป็นปุเรจาริกแล้วสวดนั้นแล พระปริตรจึงอำนวยประโยชน์ เพราะฉะนั้นต้องมีจิตเมตตาเป็นเบื้องต้น และเข้าใจความหมายในพระปริตร บางครั้งนะครับผม คิดว่าผู้สวดเองอาจจะติดขัดในการอ่านภาษาบาลีบ้าง ไม่ถูกทำนองจังหวะบ้าง แต่ด้วยจิตที่ศรัทธานะครับ อานุภาพในพระปริตรต้องบังเกิดแน่นอนครับ อย่างที่ผ่านๆมาที่มีการสวดมนต์ถวายในหลวงประเทศชาติ ยังไงซะนะครับ ก็คือตอนนี้ก็คือใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ คิดทำพูดสิ่งที่ดี แล้วก็สวดพุทธมนต์นะครับ อันมีความหมายดีๆนะครับ ต่อโลกของเราและประเทศไทย และในหลวงของทุกๆคน ก็สำหรับส่วนตัวนะครับผมก็ พระคาถานะครับที่เราได้สวดบ่อยๆเนี่ยก็คือเป็นพระคาถาชินบัญชรนั่นเองนะครับ ก็เราสวดจนสามารถ ท่องจำได้ บางครั้งนะครับผมเราเหนื่อยๆมานะครับ เราต้องการที่จะนอนใช่ไหมครับ ต้องการที่จะพักผ่อน เราก็ สวดในใจครับ สวดในใจจน หลับไปเลย ก็รู้ตัวอีกทีนึงก็ตื่นเช้าแล้วนะครับ ถามว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างนะครับ เรื่องนี้เนี่ยคนที่สวดมนต์นะครับ ผมว่าคงจะ รู้ดีนะครับ ก็คือ1ก็คือทำให้เรามีจิตใจที่สงบนะครับ แล้วก็2นะครับที่ผมทราบก็คือ เราเนี่ยจะหลีกเลี่ยงการที่เราจะไปทำผิดศีลหรือว่าไปทำร้ายผู้อื่น เพราะว่าเราถือว่าเราได้ท่องพระคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์นี้นะครับ ให้กับ ตนเอง ญาติพี่น้องครอบครัว และก็บริวารต่างๆนะครับ ยังไงนะครับ การสวดมนต์เนี่ยเป็นเรื่องที่ดี บางครั้งนะครับเราอาจจะไม่เข้าใจภาษาบาลี แต่ว่า เราท่องด้วยศรัทธา ท่องออกมานะครับ ด้วยใจจริงๆ แล้วเราจะพบนะครับ ความลึกของจิตใจของเราเนี่ยมันสามารถไปได้ลึกมาก ซึ่งเราจะทำให้รู้สึกถึงความสงบสุขได้ ยังไงก็ขอให้ สำหรับปีนี้นะครับ เป็นปีพุทธศักราช 2557 ก็ขอให้ทุกๆคนนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปนะครับ แล้วก็ หวังว่าทุกๆท่านนะครับ จะได้พบแต่ความสุขความเจริญจริงๆ ในปีถัดๆไปนะครับ ยังไงก็ต้องขออวยพรให้ทุกๆท่าน จงเป็นสุขนอนหลับฝันดีนะครับผม ขอบคุณครับ เรื่องต่อมาเรื่อง การเห็นสิ่งต่างๆในสมาธิ โดยสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ยอดพระนักปฏิบัติธรรมชั้นสูงของประเทศไทย ได้หาแนวทางอันเป็นหัวใจแห่งการทำสมาธิ ไว้ในหนังสือประชุมโอวาท ตอนหนึ่งว่า ข้อสำคัญมีอยู่อย่างหนึ่ง อันเป็นหัวใจแก่การทำสมาธิ สิ่งนั้นประเภทแรกคือ ศีลที่จะต้องปฏิบัติ เมื่อรักษาศีลให้ครบไม่ด่างพร้อยแล้ว การกระทำสมาธิย่อมสำเร็จได้โดยเร็ว ศีลที่จะให้ปฏิบัติในขั้นแรกก็มีเพียง5ประการเท่านั้น รักษาศีลทั้ง5นี้ให้บริสุทธิ์คงอยู่เสมอไปแล้ว การทำสมาธิก็ไม่เป็นเรื่องยากเย็นอะไรนัก ข้อสำคัญพึงจำไว้ว่า การที่จะรักษาศีลนั้น จะมีวิธีการทำการละเว้นไม่ปฏิบัติในทางที่ผิดศีล และประพฤติปฏิบัติที่จะรักษาศีลด้วยเหตุ3ประการนี้ ประการที่1เรียกว่า เจตนาวิรัติ ได้แก่ตั้งเจตนาที่จะละเว้นการกระทำอันเป็นการผิดศีลของตัวเอง โดยไม่ต้องไปกล่าวคำให้ผู้อื่นฟัง คือหมายความว่าโดยไม่ต้องมีการสมาทานศีลนั้น ให้ตั้งจิตเจตนาไว้ภายในอย่างมั่นคง ว่าจะรักษาศีลทั้งห้านี้ไว้ให้บริสุทธิ์ ประการที่สองเรียกว่า สมาทานวิรัติหมายความว่าการที่จะรักษาศีลให้บริสุทธิ์นั้น ด้วยวิธีการที่กล่าวคำขอศีลจากพระภิกษุเป็นต้น การขอศีลจากพระภิกษุนั้น เมื่อได้รับศีลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พระภิกษุจะอนุโมทนาศีลและให้พร จงรับทั้งศีลและพรนั้นมิใช่ตั้งรับแต่พร แต่ศีลนั้นปล่อยไปหาประโยชน์อันมิได้ เมื่อสมาทานศีลนั้นแล้ว ก็พึงประพฤติปฏิบัติตน ให้เป็นไปตามสิ่งที่ได้กล่าวปฏิญาณว่าจะรักษาศีลนั้นให้บริสุทธิ์ ประการที่สามเรียกว่า สมุทเฉทวิรัติคือการละเว้นโดยสิ้นเชิง มิให้มีสิ่งใดเหลืออยู่อีก เป็นการกระทำขั้นสูงสุด พยายามที่จะกระทำจิตและกายวาจาให้บริสุทธิ์อย่างสูง คือเป็นสิ่งที่รักษากายวาจาให้เป็นปกติอยู่ เมื่อกายวาจาอันเป็นปกติแล้ว จิตย่อมเข้าสู่ความสงบ อันเป็นปกติด้วย กิเลสพอกพูนอยู่ในดวงจิตก็ดี อาสวะคือ เครื่องดองอันดวงจิตได้ตกลงไปหมักอยู่ก็ดี ย่อมจะลดน้อยถอยลง และเสื่อมสูญไป ทำให้ดวงจิตผ่องใส ปราศจากธุลีเศร้าหมอง เป็นจิตที่มีความรุ่งโรจน์ เป็นจิตที่เจริญด้วยการอบรมเนืองๆจากศีลนั้น การประพฤติปฏิบัติด้วยการตั้งจิตเจตนาที่จะละเว้นการประพฤติในการผิดศีลทั้ง3ประการที่กล่าวนี้ หากเกิดแก่ผู้ใดนั้น ย่อมได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ดังที่มีคำอนุโมทนาและอวยพร อิมินา ปัตสิกขาปัฏฐานิ สีเลนสุขติงยันติ สีเลนโภคสัมปทา สีเลนนพติยันติ ตัสมาสีบังวิโสทะเย เมื่อจะแปลเป็นข้อความโดยย่อแล้วก็ย่อมกล่าวได้ว่า อันศีลทั้งหลายที่ได้ยึดถือและรักษาไว้นี้ ศีลย่อมจะรักษาผู้มีศีลให้มีความสุข ศีลย่อมจะอำนวยผู้มีศีลให้ประสบซึ่งความมั่งคั่งสมบูรณ์ ศีล นำจิตเข้าสู่ที่อันสงบคือพระนิพพานได้ดังนี้ ท่านทั้งหลาย จงเป็นผู้ทำตนให้เป็นผู้มีศีลไว้ดังนี้เป็นต้น ศีลย่อมเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่ง ในการที่จะทำให้จิตเกิดสมาธิ ด้วยเหตุนี้ผู้ที่ตั้งใจกระทำสมาธิจิต นอกจากจะรักษาศีลให้บริสุทธิ์แล้ว ยังต้องประกอบไปด้วยพรหมวิหารสี่มีเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ควรจะต้องแผ่เมตตาจิตไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย มนุษย์ อมนุษย์ รูปวิญญาณ ญาติมิตร อริศัตรู บิดามารดา ปู่ย่าตายาย บรรพชนต้นตระกูล ครูบาอาจารย์ ท่านผู้มีอุปการะคุณ อารักขเทวดา และทวยเทพเทวา พรหมมาเป็นต้น และอุทิศส่วนกุศล ให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย เพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น เป็นต้น การเห็นในสมาธิ หลังจากที่บำเพ็ญจิต ให้บังเกิดสมาธิอันแน่วแน่แล้ว สมเด็จพระพุฒาจารย์โต ได้ประทานข้อแนะนำไว้ว่า การเห็นในสมาธิมี3อย่าง คือ 1. การเห็นในสมาธิที่ตั้งใจหมายไว้อย่างหนึ่ง ที่เกิดจากความปรารถนาของจิตเอง อันนี้ไม่ถือว่าเป็นสมาธิ หากเป็นอุปทานต้องลบภาพที่เห็นเช่นนี้ 2. การเห็นอย่างที่สองเป็นการเห็นเพื่อขอส่วนบุญ หรือชักนำไปสู่ความกำหนัด เกิดกามราคะ เพราะเหตุแห่งมารนำจิตไป หรือมิฉะนั้นดวงวิญญาณทั้งหลายที่มีความทุกข์ต้องการมาติดต่อขอส่วนบุญ เพื่อบรรเทาความทุกข์ เดือดร้อนอดอยาก การเห็นเช่นนี้เห็นโดยจิตมิได้ปรารถนา มิได้ตั้งปณิธานหรืออุปทานอย่างหนึ่งอย่างใดไว้ เมื่อเกิดภาพนี้ขึ้น ให้แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลแก่เขาไป อาจเป็นบรรพบุรุษ ญาติพี่น้อง เจ้ากรรมนายเวร เป็นต้น 3. การเห็นในสมาธิอย่างที่3เป็นการเห็นโดยนิมิตอันประเสริฐ เช่น เห็นพุทธนิมิต เทพนิมิต พรหมนิมิตทั้งหลาย เป็นต้น การเห็นแสงสว่างทั้งปวงก็ดี การเห็นเช่นนี้เป็นเครื่องบอกว่าได้เดินเข้าไปในทางที่สามารถติดต่อกับทิพย์วิญญาณทั้งหลายได้ พึงพิจารณาแยกให้ออกว่า อันไหนเป็นนิมิต อันไหนเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเพื่อขอส่วนบุญ อันไหนเป็นอุปทานที่เกิดจากความปรารถนาของดวงจิต จงมีสติตั้งมั่น คุ้มครองดวงจิต โดยไม่ต้องคิดหรือหวังจะให้เกิดนิมิต อันเป็นที่พึงปรารถนาในทางที่จะชักนำดวงจิต เข้าไปสู่ทางอกุศลได้ต่อไปด้วยเทอญ สาธุ